น้อมถวายมุทิตาสักการะ เนื่องในมหามงคลสมัยที่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ พระอธิการอินทร์ถวาย สันตุสโก เป็นพระราชาคณะชั้นราช มีราชทินนามว่า พระราชภาวนาวชิรากร สถิต ณ วัดอุดมมงคลวนาราม วัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พระพุทธศักราช 2564 พระอินทร์เทพพรหมพร้อม น้อมกายา ถวายองค์ศาสดา โคดมเจ้า สันตุสโกมาตา เลิศค่ากว่าเพชรพลอย เกิดแต่ครรภ์เรือนเหย้า มุ่งเข้า ห่มกาสา เป็นศิษย์จิตนอบน้อม ยอมธรรม จามลาแหวนจิตจำเหนือกล่าว หลวงตาบัวโน้มนำ เพียรพร่ำภาวนา คราหนึ่งถอนรากเหง้า กิเลสเรา นิพพานใส พระราชฉลาดรู้ดูมวลชน ภาวนาฝึกตน แก่กล้า วชิรากรอ่อนโยนทุกท่วมธรรมขจี บารมีธรรมชำลา ดังฟ้า ชโลมฝน พระอินทร์เทพพรหมพร้อม น้อมกายา ถวายองค์ศาสดา โคดมเจ้า สันตุสโก มาตา เลิศค่ากว่าเพชรพลอย เกิดแต่ครรภ์เรือนเหย้า มุ่งเข้า ห่มกาสา เป็นศิษย์จิตนอบน้อมยอมธรรม จามลาแหวนจิตจำเหนือกล่าว หลวงตาบัวโน้มนำเพียรพร่ำภาวนา คราหนึ่งถอนรากเหง้า กิเลสเรา นิพพานใส พระราชฉลาดรู้ดูมวลชน ภาวนาฝึกตน แก่กล้า วชิรากรอ่อนโยนทุกท่วมธรรมขจี บารมีธรรมชำลา ดังฟ้า ชโลมฝน กราบมุทิตาสักการะด้วยความเคารพยิ่ง พระราชญาณกวี ปิยโสภณ ประพันธ์ในนามคณะสงฆ์วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก อุบาสกอุบาสิกา จิตอาสา พร้อมด้วยกรรมการกองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาท